สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ aot ร้อย V หนึ่ง นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปเรื่องนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้า ไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนแต่อย่างใดการลงทุนมีความเสี่ยงและคลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครสมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับ PlantVsUndead นะ หรือ PVU Legacy นะ อันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ ยี่สิบห้า นะ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ ประกาศเกมแล้วก็ข้อมูลเกมหนึ่งนะ อ่า ก็หลังจากที่เขา อ่าประกาศ Whitepaper แล้วนะ อ่าประกาศ Whitepaper มาแล้วนะ เกี่ยวกับเกมนะ ภาพน่ารักสดใส ฟุ้งฟิ้งมากเลยนะ อ่ะ มาดูกันนะ ก็ประกาศเกมนะ ประกาศเกมไปอย่างเป็นทางการนะ ประกาศการเล่นเกมอย่างเป็นทางการ สังคม ความสนุก ระบบนิเวศ โลกอันน่าทึ่งตื่นตานะ มรดก พี วี ยู เตรียมเดินทางไปกับเกมนะ อ่ะ เขาก็จะพูดประมาณนี้ ทำให้คุณลุ้นจนแทบ คุณจะไม่เคยเล่นเกมมาก่อน PVU Legacy สัญญาว่าจะนำเสนอสิ่งใหม่ๆ และกลไกพืชนะ ร่วมมือการทำงานและบุคคลอื่นความบันเทิงเป็นเวลาหลายชั่วโมงเตรียมตัวผจญภัยนะ อ่า ประกาศเกมนะ อ่ะ ต่อมาก็ อันนี้นะ ก็ ข้อมูลเกมหนึ่งนะ อ่า นี่ภาพโอ้สวยมากนะ น่าเล่นนะ นะ อันนี้ก็เป็นนี่ระบบ อ่ะ ข้อมูลเกมหนึ่งก็เป็น World World and Map Land นะ and Slot นะ อ่ะ นะ นี่ก็จะประมาณนี้นะ เป็นจะแบ่งเป็นสี่ทวีปนะ สี่ทวีปเลยนะ นี่มีมีพระอาทิตย์ มีน้ำ มีดินหรือเปล่านะ ภูเขาไฟนะ เป็นทวีปของเขานะ อ่า แผนที่โลกนะ แผนที่โลกก็คือที่ทุกคนเนี่ยผู้เล่น เล่นเกิดขึ้นเป็นแผนที่บ่งบอกขนาด หกสิบสี่คูณหกสิบสี่ นะ มีสภาพแวดล้อมนี่สี่แบบนะ ดวงอาทิตย์ อ๋อ เป็นดวงอาทิตย์นะ ทะเลสาบภูเขาไฟนะ อ่า แล้วมีระบบนิเวศนะ อ่า นี่สี่ทวีปนะ พระอาทิตย์ ทะเลสาบภูเขาไฟ เขาไม่เรียกน้ำเขาเรียกทะเลสาบนะ ในแต่ละสภาพแวดล้อมก็คือเหมือนในแต่ละทวีปจะมีที่ดินรวมกัน สี่พันหกร้อย สี่พัน หกสิบเก้าสิบหก นะ อ่า เป็นกระดาน ในแต่ละสภาพที่ดินนะ และ ในแต่ละพื้นที่นะจะมี สี่สิบเก้า ช่องเนี่ย สี่สิบเก้า ช่องเนี่ย คือขนาด ตาราง เจ็ดคูณเจ็ด นะ หนึ่งก็คือ ต้นแม่มัมนะ นี่มัม เจ็ดคูณเจ็ด มัม อ่า แล้วก็พืช ยี่สิบเจ็ด นะ แพนเนี่ย ยี่สิบเจ็ด แล้วก็การตกแต่งนะ ยี่สิบเอ็ด นะ การตกแต่ง ยี่สิบเอ็ด เนี่ย ก็จะประมาณนี้ที่เขาบอกเนี่ย ตามตารางเนี่ย นี่ มีต้นแม่หนึ่งต้น มัมหนึ่งต้น แพน ยี่สิบเจ็ด เนี่ย แพนน่าจะสีเขียว ตกแต่งเนี่ยจะเป็นสีเหลืองเนี่ย และองค์ประกอบช่องจะสุ่มจะสุ่มระหว่างที่ดินแต่ละคนพื้นที่ดังนั้นที่ดินของแต่ละคนจึงมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวสามารถผสมผสานนะ แล้วแต่คือจะสุ่มที่เหมือนกันนะเขาจะว่าอย่างนั้นนะ อ่าก็จะประมาณนี้นะอ่านะสวยน่ารักกันเลย ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับอ่าเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้านะ ขายของก็สักเล็กน้อยใต้คลิปโดยจะมีลิงก์สมัครกระดานเทรดคริปโตอันดับหนึ่งโลกนะ Binance สมัครหนึ่งนาทีความน่าเชื่อถือสูงปลอดภัยสูงแต่ก็ไม่มีความเสี่ยงนะใครสนใจสมัครได้นะใช้อีเมลในการสมัคร หนึ่งนาทียืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนลิงก์ใต้คลิปเลยนี่ไง โอ เค เอ็กซ์ เว็บเทรดคริปโตอันดับสามของโลกรับผลตอบแทน หนึ่งถึงสี่ร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากการ earn รับรายได้รายชั่วโมงนะเว็บต้นน้ำเนี่ยเปิดมาประมาณแปดปีนะ โอ เค เอ็กซ์ มีระบบเทรด margin ดีที่สุดในโลกดีกว่า Binance อยากรู้ดียังไงต้องสมัครดูนะสมัครใช้อีเมลอย่างเดียวในการสมัครไม่ต้องยืนยันตัวตนก็ถอนเงินได้ละสองวันละ สองแสน ยู เอส นะ เค ยู บี Coin เนี่ยก็ KuCoin ก็เป็นเว็บซื้อขายเนี่ยเว็บอีกเว็บหนึ่งที่ต้นน้ำเปิดมาประมาณสี่ปีมีผลิตภัณฑ์มากมายนะแต่ว่าผมไปใช้เรื่องการเทรด margin เช่นเหรียญแวตปล่อยกู้สามเท่าถ้าเป็น KuCoin ปล่อยสิบเท่าก็หลายๆตัวก็ปล่อยสิบเท่านะ เก ดอท ไอ โอ ก็เป็นอีกหนึ่งเว็บต้นน้ำที่มีพูลฟาร์มเงินมากที่สุดในโลกมีเหรียญเยอะมากมหาศาลนะ เค ยู บี Coin ก็มาฟาร์มได้เปิดมาเกือบสิบปีนะสมัครใช้อีเมลในการสมัครไม่ต้องยืนยันตัวตนก็ถอนเงินได้นะ Hotbit ก็จะเป็นอีกเว็บต้นน้ำถ้าโชคดีอาจจะเจอเหรียญ สิบ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย เอ็กซ์ รับผลตอบแทนสูงมีระบบ DeFi นะเปิดมาประมาณห้าปีสนใจสมัครได้ LBank ก็เป็นอีกเว็บต้นน้ำคล้ายๆ Hotbit นะอาจจะโชคดีเจอเหรียญ สิบ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย เอ็กซ์ เปิดมาประมาณแปดปีการลงทุนมีความเสี่ยงในคลิปนี้ก็ไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนแต่อย่างใดเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับบ๊ายบาย